สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวมิงกับหญ้าก็มาตลาดนะจ้าพี่น้อง
มาเลาะซื้อของกินเนาะ
หญ้าสิซื้อหยังมื้อนี้หญ้า
ซื้อของกินมาเฮ็ด ซื้อปลานิลไปทอดสู่กันกินพี่น้อง
อืม
อ่ะสู่เขาเบาภาคเบานั่นเขาสิมาขนดินซอยเด้
อืม
สิซื้อปลานิลกับหมักหุ่งไปตำสู่เขากินนะจ๊ะพี่น้องป้าไปเลาะเบิ่งตลาดเนาะ
กะ จ้าคลิปกินไปเบิ่งในช่องน้องนัทพวันแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้องเอาไปเลาะหาซื้อเครื่องกันเลยเด้อจ้าเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งก็ได้อจ้าพี่น้อง
มากู้นะลายอันนี้เนาะ มะกอกกองเท่าไหร่นะมะกอกพันหนึ่งเอาซื้อกองหนึ่งลูกขัดเนาะ กอกเนาะ
ฮอนยามันชุกแล้ว จ้าหญ้าซื้อมากอกเด้อจ้าพี่น้อง
พันกี่
พันกีบ
สองบาท
อืมกองละพันกีบจ้าพี่น้องได้บักหลายๆหนึ่ง
เนาะ
เลย นี่ผู้ใด ไปเลาะกันต่อจ้าพี่น้องหญ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้ออันปลานิลมาทอดแล้วก็ตำบักหุ่ง
มาเอิ้นมาเอิ้นแล้วจะเอาไปเกี่ยว
สู่น้องอันลุงหน้ากิน
ทอดเป็นโตเลยบนเนื้อเนาะอ่าโลสามสิบกูบ่นี่
แม่ แต่ละพี่ปล่อยจริงๆเลยงามกว่า
โดย
ตลาดสดบ้านเฮา
ตลาดสดบ้านนะ
บ่แล้วเขายังไงแนะนำแล้วก็เราเรามา
<coughs> ปลา
ภาพบ้านเฮาเด้
ปลานิลน้อยบ่
เออบ้านเฮามีการกินการอยู่แบบได้สมบูรณ์แบบใดๆอะนะเออเราออกไปเลยโลด
แม่นบ่หยา โลเท่าไหร่บ่ โลสามสิบ
บ่
อืม
กวดแต่ละกวดเฮาก็ยัง
ประมาณร้อยกว่าบาทบ่จ้าพี่น้องประมาณนั้น
เออเออเฮามักนั่นแหละอยากให้มีคนมาแบบ
หาตัวบอกซีดหลายๆเนี่ย
สามสิบ โตหนึ่งโล
ยุบใจเฮาเนาะบ่เลือกดอกยุบเออปลานิลนะ
มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศหนาวๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานซืนนี้ยังอากาศร้อนๆอยู่เลย ตลาดบ้านเฮาจ้าพี่น้อง เอ่อมี เอฟ ซี หลายคนนั้นคอมเมนต์กันมาว่าให้สาวเมงอันพาเลาะตลาดแหน่มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ลงตลาดกับย่าเด้อจ้าพี่น้อง
แต่เมียมึงด่าให้ด่าแต่มึงอย่าด่าแต่กูนะมึง
ปลานิลน้อยโลสามสิบแล้วจ้าพี่น้อง <coughs> ไปไปเลาะกันต่อ
เออมันยัง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเอาเนาะ
เทา <laughs> ลาบเทาใส่หอยเนาะย่า
เออแม่นได้เอาได้ไหมนี่นะ
ว่า
โอ้เขียดเรากับป้าพี่น้อง
เขียด
เขียดพี่น้องจ๋าสิบพันกีบ
คู่คู่สิบพันบ่
อืม
อ่า
จะกินอะไรดีเนาะ
จังหวะอยู่ <laughs> เป็นหมักถั่วเด้อจ้าพี่น้อง
แนวกินกันหลายอยู่ในนี่นะ
นี่ของหมักนี่ไข่มดแดงบ่
เออไข่หมดปูผักแตงหลายหลายหลาย
หลายอย่างเนาะ <coughs> แม่นเนี่ย
ได้ยังไงแถวว่าอยู่
เฮานี่บ่ จังหวะเราเบิ่งก่อน
ไป
<coughs> ทางด้านนี้สิเป็นผักหมี่เด้อจ้าพี่น้อง ผักหลายขนาดเลย <coughs> ย่าเพิ่นซื้อผักแล้วจ้าพี่น้องผักสลัดกินกับ ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดปลานิลสู่อันน้องลุงน้ากินเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นสิมาขุดดินช่อยอันปู่หวันมื้อนี้
สาวหมิงก็เลาะซื้ออยู่ด้วยจะจะพี่น้องเลย
สบายดีเทื่อนะจ้าพี่น้องซื้ออิหยัง
ไปหาซื้อของกินของอยากก่อนพัก โอ้มันกันสั่นนะจ๊ะ กล้องเพิ่น
เมื่อวานเรามาเลาะมีอันแมงเหนียว
คือบ่ซื้อไปกินเหมือนเหนียวก็แซ่บได้ เออ เออ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง กล้องเพิ่นก็บ่กันสั่นทันใส่นะงามผักสลัดแล้วนะ อ่อนเนาะ สาวมิงก็เลาะฮอดพุ่นแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ เบิ่งป้ามันก็ซื้อเขียดบ่มิง
ซื้อมักถั่วค่ะ
อืม ผู้บางทั่วบ้านนอกอยู่นอกพุ่นน่ะ อ้าเขียดน้อยพี่น้อง
เขียดเต้นน้ำยา
อืมเขียดน้อยหลายๆนี่
<laughs> อันนี้
โอ้โหโอ้
<coughs> เป็นเขียดคาค่ำนะ
อืม
เขียดคาค่ำจ้าพี่น้อง
อัน อันนี้ก็เป็นเขียดคาคำจ้ะพี่น้อง
อ๋อมน้อยยาใส่ผักอีสมรักขม
นี่
อืม
รอเบิ่งสักพุ่นก่อนเนาะ ได้บักถั่วเรางามได้นี่มิง
มัดเขาได้บ่ แบบได้แสบ
แบบนี้แหละแซ่บแบบนั้นแหละแซ่บเออแบบอิดนั่นแหละแซ่บนะ สาวมิงก็ซื้อหมักถั่วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หมักอันหมักถั่วช่วงนี้ก็อยากแพงเนาะมิงเนาะ
แพง
มันอยากแพงในช่วงนี้ฮะเออ
โดย เอาไว้ตำตอนเที่ยง
แม่นแม่นแม่น ไปไปเบิ่งอีกว่าสิซื้อหยังแหน่ โอ้มะขามส้ม เดี๋ยวไปซื้อมะขามเนาะ เอาให้แน่ สองพันบ่ได้บ่นี่ฮัง
หมดแล้ว สามพันมาเลย
เขามิงก็ได้หมักถั่วแล้วก็สิไปกินกับหยังมิงบัดนี้หมักถั่วน่ะ
กินกับอันปิ้งเขียด
เอาเอาน่ะเขียดซื้ออะไรเขียด
เขียดซื้อแล้วเขียดนะ
อ๋อซื้ออันเพิ่นซื้อเขียดว่านนี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิไปไปเลาะเบิ่งเบิ่งทางพุ่นอีกก่อนบ่ปะ
โดย
ไปเลาะเบิ่งพุ่นก่อนเนาะ เฮาก็สิพากันเลาะเบิ่งทางพุ่นอีกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อได้หลายอย่างแล้วล่ะ น้ำ แม่น้อยก็ได้อันได้ปลานิลได้ผัก ที่เอาเมื่อกินกับตำบักหุ่งเขาเม้งเขาซื้ออันผลไม้ให้น้องอนนท์นะจ๊ะพี่น้อง มังคุด เออเออบ่แม่น ละมุดเนาะ มันละมุดเนาะบ่แม่นมังคุด <laughs> พากันลงทั้งแม่ค้าทั้งผู้ซื้อนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อืม <laughs> งามงามเกลี้ยงลาวจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาเม้งซื้ออันเนี้ยเมื่อให้น้องอานนท์จ้ะ ซื้ออัน น้ำพักเด้อจ้ะพี่น้องเด้อน้ำพักซื้อเลยเสียงเพลงกันถ่ายไลฟ์ก็ถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้อง สามีก็ได้หลายอย่างเด้อจ้ะพี่น้องเด้อได้มา ผลไม้ให้น้องอานนท์ได้มะขามส้มแน่แล้วก็ได้อันผักได้มีผักมีซีโซ่ได้ มักทั่วเพิ่นสิมา กินกับปิ้งเขียดเพิ่นจ้ะพี่น้อง น้ำของน้ำเค็ม แกงของขาย
เลาะกลับแล้วจ้าพี่น้อง
บอกเลยเนาะ ฮะ
คันไปช่วยก้อยแซ่บๆได้หนัง บ่ ก้อยชุบขนาดแบบ
พาเขาบอกซื้อ
เมื่อเลยเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ ก็สิไปแวะซื้ออันซาลาเปาให้น้องนัดก่อน
น้องนะกับน้องลุง
เออเพิ่นอยาก
น้องอานนท์ก็กินได้บ่น้องอานนท์ก็กินได้เนาะ
ซาลาเปาน้องนัดกับน้องลุง ฮะ
น้องอานนท์กินได้นะเออ
กินได้เออ ก็ได้อยู่เฮากับบี้บี้เป็นตอนน้อยๆให้เพิ่นกิน
เออ ตัวนี้กัน
อืม ฮอดเฮือนเฮาแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล
<laughs> ฮอด้แล้วจ้า
ว ทางข้างทางเลยนะ
มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง คุณที่มาพ้อน้องอนนท์คนน่ารัก อ้าว
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกันอยู่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้กำลังยังเห็นไหม
เฮ็ดหยังเอ่ย
สายบัว <laughs> บอกสายบัวให้พอวัน
ใส่บัว เอออัน
พอวันที่ต้มส้มนะพี่น้อง
เออคิดว่าอันไว้กินกับอันตำบักหุ่งบ่แม่นบ่
กินกับตำหุ่งกระแสบเลย
แซ่บแล้วก็สิเอากินกับตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
แซ่บเนาะ พุ่น
หิวให้ที่เกินมาไหว
หญ้าก็ถือลงตุงลงติงมา
ผู้นานอยู่ในแขนเจ้าก็แม่หมดแล้วนะ
<laughs> ข่อยว่าเฮ้ยรถนี่บ่ได้นักหยังนักเครื่องบ่แม่นนักคนเด้นักเครื่อง เครื่องหลาย
อันนั้นอันนั้น อาจารย์ เปียกหมดแล้วบ่ได้สาด
กาสิคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากช่องน้องอานนท์รัชชานนท์เด้อพี่น้อง
ฝากในอยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
และกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่อง
บ๊ายบาย
น้องนัดพ่อวัน
พ่อหวันทีเค เอส และก็น้องนิว ที เค เอส เด้อจ้า
น้องนัดพ่อวันแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้องลาไปก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไปดี